ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่07วันศุกร์ที่8 สิงหาคม 2568อันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อ วันพุธเด้อพี่น้องเด้อเลขบนมันออก473นี่ เลขล่างนี่94เอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันลืม ว่าเลขกันเมื่อวันพุธมันออกตัวใด กันพี่น้องเฮาเริ่ม ของปู่07หลุดหมดเด้อพี่น้องเด้อไปบ่ฮอดไปบ่ถึง มีแต่แค่72เลขออก73เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งหากับ6กับบ่มี ส่วนเลขหลัก7กับไปแค่ฮอดอัน721บ่ฮอด73ไปบ่ฮอดไปบ่ถึง บ่เข้าพี่น้องหลุดก็คือหลุดนั่นน่ะ ก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง วันศุกร์ ที่8
บ่ต้องเอาไปดอก
ปู่07เด้อพี่น้องเอ้ย
เขาบ่ให้เอาไป เพราะตอนบ้าเขาจะบ่เรียน
วิ่ง บน ล่าง 6 7ปูเน้น6 62 72 82 63 73ถ้าพี่น้องว่ามักตัดได้73ออกไปละ73 83มีเก้าคู่แล้วพี่น้อง9คู่บนล่างไปกับ64 74 84เข้าคู่บนล่างไปกลับส่วนตัวเน้นเน้นติด6 62 63 64 เน้นติด6เนาะพี่น้องเนาะหลัก7นี่เป็นตัวร่อง เอามาทวนลาวพัฒนาปู่ 07วันศุกร์ที่8กัน บนล่างวิ่งลูด6กับ7ปูเน้น6ล่อง7ได้พี่น้องเด้อ เลขมีอยู่3หลักพี่น้องมักหลักใดมีหลัก6หลัก7หลัก8นี่ ส่วนหลัก6 62 72 82 63 73 83 64 74 84เด่นที่62 63 64 เก้าคู่บนล่างไปกลับถ้าพี่น้องบ่มัก ถ้าบ่มัก73เขาก็ตัดออกนี่พี่น้องนี่เพราะว่าออก73แล้วนี่ บ่มักเขาก็ตัดได้ เนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเหลือหน่อยลง ถ้าพี่น้องมักหลัก6นี่ก็คือตามนี่แหละพี่น้องนี่62 63 64ถ้ามักหลัก7ก็คือตัวนี้ ถ้ามักหลัก8ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องนี่3คู่นี่82 83 84นี่ถ้ามักหลัก8เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม กราบขอบพระคุณปู่ 07ได้หลาย ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานเฮงๆปังๆกันมาแรกใน2 ทุ่มครึ่ง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังดอก เอา ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม